โอเค สวัสดีคนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ มา EP 2 กัน ทีนี้เวลาเราจะโพสต์คลิปนะครับ เราจะต้องทำยังไงหรือเอาคลิปยังไงอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โอเคครับ ทีนี้เราจะเอาคลิปมาโพสต์นะครับทำยังไงนะครับ อันดับแรกเลยให้เราไปที่ปุ่มคลิป reels นะครับ คลิกลงไปครับแล้วหลังจากนั้นครับเราก็หาคลิปของเราออกมาโพสต์อ่ะสมมติเอาคลิปนี้มาโพสต์ใช่ไหมครับ พอหลังจากเราเอาคลิปตัวนี้มาโพสต์เสร็จปั๊บครับ มันจะมีเมนูอยู่เห็นไหมครับ เมนูตรงนี้ก็คือเป็นเมนูเสียงเพลงตรงนี้นะครับ เป็นเมนูเสียงเพลงอ่ะตรงนี้เป็นเมนูเสียงเพลงนะครับ เอาเพลงมาใส่นะตัวนี้ก็เป็นเมนูข้อความนะครับ อันนี้เป็นเมนูเอฟเฟกต์แล้วก็สติกเกอร์ แล้วก็บันทึกลงไปข้างล่างนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของตัวพิมพ์ก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวหนังสือนะครับสมมติเป็นตัวหนังสือนะสมมติเราพิมพ์อย่างนี้ครับพิมพ์ตัวหนังสือ อย่างนี้นะครับพิมพ์ตัวหนังสือปุ๊บทีนี้มันจะมีปุ่มตรงนี้อยู่เห็นไหมครับ มันจะมีปุ่มตรงนี้อยู่นะครับ แล้วก็มีปุ่มสีนะครับ ในตัวนี้นั้นนะครับก็คือเราจะใส่พื้นหลังให้เขากับตัวหนังสือเรามาคลิกเลยนะครับตัวหนังสือปุ๊บแล้วก็ตัว AA 2ตัวครับเห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้วมันจะได้มีตัวหลังแล้วเราก็เลือกขึ้นไปนี่เห็นไหมครับอันนี้คือในการใส่ตัวหนังสือนั่นเองนะครับ